ไปดูเรื่องน้ำท่วมที่จังหวัดนครราชสีมากันหน่อยเพราะว่าตอนนี้น่าเป็นห่วงนะคะมีหลายจุดที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นเจ้าหน้าที่ทหารต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือโดยกองทัพภาคที่2ได้สั่งการให้หน่วยทหารในพื้นที่ค่ะตั้งเป็นกองอำนวยการขึ้นมาพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนให้ทันท่วงที พลตรีสวราชแสงผลรองแม่ทัพภาคที่2พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่นำเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับประชาชนที่บ้านวังกุ่มหมู่ที่ 14 ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะหลังจากที่มีบ้านเรือนประชาชนกว่า 10 หลังคาเรือนถูกน้ำจากแม่น้ำมูลเอ่อล้นเข้ามาท่วมสูงประมาณ 1 เมตรกำลังทหารจากกองพันทหารช่างที่ 202 ได้ช่วยกันขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงทั้งนี้คาดว่าจะมีน้ำไหลลงมาสมทบอีกนะคะประมาณ 2-3 วันนี้น่าจะมาถึงค่ะทางกองพลพัฒนาที่ 2 ได้เข้าไปตั้งกองอำนวยการเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายเพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงตามนโยบายของกองทัพบกแล้ว